การที่มีตกขาวผิดปกติเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันเป็นการติดเชื้อนะจะเป็นเชื้อราก็ได้เป็นเชื้อแบคทีเรียอะไรก็ได้ในช่องคลอดเรา วันหนึ่งมันหายไปก็จบแต่วันหนึ่งมันกลับมาติดเชื้อซ้ำได้ แล้วอะไรล่ะที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้การตกขาวเนี่ยมันกลับมาผิดปกติกลับมาติดเชื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งสาเหตุเนี่ยมีได้ตั้งแต่เรื่องของสุขอนามัยในการดูแล เช่น เราอาจจะทำความสะอาดไม่ดี 2. มีการติดเชื้อผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์ ก็เป็นเหมือนโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อันที่ 3 ก็คือคนไข้ที่มีพฤติกรรมในการดูแลจุดซ่อนเร้นที่ไม่เหมาะสม เช่น อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดแบบไม่เหมาะสม ฉีดสวนล้างช่องคลอดที่ผิดปกติ ผ้าอนามัยไม่ได้เปลี่ยนอีกอันหนึ่งก็คือคนไข้ที่มีโรคของภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ เช่น คนไข้เป็นเบาหวาน คนไข้กินยาสเตียรอยด์กินยากดภูมิมาอย่างต่อเนื่อง เขาก็จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไข้เนี่ยติดเชื้อราในช่องคลอดได้ ติดเชื้อแบคทีเรียในช่องคลอด มีตกขาวผิดปกติได้มากขึ้น แล้วก็กลับมาเป็นบ่อยๆ อีกอันหนึ่งก็คือในกลุ่มที่คนไข้กินยาฆ่าเชื้อแบบผิดปกติ กินแบบไม่ถูกวิธีไอการที่เขากินแบบไม่ถูกวิธีกินแบบต่อเนื่องเนี่ยในช่องคลอดเราจะมีจุลินทรีย์ประจำถิ่นเป็นจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ กินยาฆ่าเชื้อไปมันฆ่าจุลินทรีย์ที่ดีพวกนี้ไปด้วย ซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้พอมันไม่มีเนี่ยมันจะทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ไม่มีอะไรไปต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาใหม่ๆ มันก็เลยทำให้เราเป็นตกขาวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ครับผม